แกไม่รอดแน่สจร้อยเก้าถ้าขืนนายยังทำตัวแบบนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าอยู่ยากมากๆนะครับสำหรับวงการนี้นะฮะเพราะในตอนนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักสจหนึ่งร้อยเก้านะครับสืบเนื่องจากพฤติกรรมหลายๆอย่างที่ดูไม่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นการแสดงออกผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ
แชมป์ครับแชมป์แชมป์ขายลูกชิ้นเลยนะอี
ที่ผ่านมานะครับผมเข้าใจนะฮะว่าสจเขาคิดอะไรอยู่นะครับแต่เขาอาจจะยังมือใหม่นะครับสำหรับวงการนี้นะฮะและอาจจะยังไม่รู้ถึงผลเสียในการกระทำของตัวเองครับ
แกไม่รอดแน่
ผมก็เชื่อว่าคนเราทำผิดพลาดไปแล้วนะครับเขาสามารถกลับตัวกลับใจได้ทันนะครับและถ้าเขาคิดได้แล้วนะฮะณตอนนี้มันก็ดีครับดีสำหรับตัวเขาและคนรอบๆข้างนะครับแต่ถ้าเขายังคิดไม่ได้นะครับก็มาลุ้นกันว่าสังคมจะมองเขาแบบไหนกันและในคลิปนี้ครับคือความเข้มข้นของการชิงเงินแสนนะฮะระหว่างช่างโทนกับสจร้อยเก้านะครับที่เป็นดราม่าโด่งดังชั่วข้ามคืนนะครับโดยเฉพาะในด้านลบๆนะครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
จะแข่งอยู่แล้วนะ
เหมือนเดิมครับใจสั่นนิดหน่อย
ใจสั่นนิดหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
เรียบร้อยให้
โอเค พร้อมลุยนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้กำลังจะเกิดการแข่งขึ้นจริงแล้วนะครับ
อยู่อีกประมาณ แปดลูกนะครับ
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นกำชับในเรื่องของเวลาการแข่งขันด้วยนะครับผู้เก่งนะครับ
ตอนนี้ได้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งสจร้อยเก้าอยู่ข้างหลังผมนี้
เชียโน่ผมรออยู่นะครับ
ส่วน track นี้นะครับ คือช่างโทนอิสรภาพนะฮะ
สิบกว่าโลนะครับเขารออยู่
ก็จะมีการเชงกันหลังจากที่สาดกันไปสาดกันมา นี่คือการ coat track นะฮะ ให้ทางฝั่ง track บรีนะฮะ
นี่เป็นการ test run เท่านั้นนะครับคนละหนึ่งเที่ยว
เพื่อที่จะ ทำให้มันหนึบ
นะครับและ test run กลับมาเสร็จแล้วก็ service ดูแลรถให้พร้อมที่จะแข่งหลังจาก จบ
แกไม่รอดแน่
รุ่นไล่ข้างนะครับ
ตอนนี้ผมมีการแจกสติกเกอร์ด้วยนะครับมันคือสติกเกอร์แกไม่รอดแน่นะครับและถ้าใครอยากจะได้นะครับพิมพ์คำว่ามาก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือบอกว่ามาดูคลิปนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงแรกเท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะคลิปนี้หรือคลิปอื่นต่อๆไปคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวนี้เลยนะครับและอย่าลืมแคปจอไว้นะครับถ้าเจอผมไม่ว่าจะที่ไหนจังหวัดอะไรควักรูปนี้ขึ้นมาให้ผมดูครับผมจะแจกสติกเกอร์แกไม่รอดแน่ให้ทันที
จะกลับมาวิ่งคู่พิเศษอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้กำลังโค้ชแข่งให้นะครับ เชิญเชิญออกก่อนนะครับพี่ชายเชิญออกก่อนนะครับพี่กระดาน รบกวนครับโทษที
นี่ฝั่งช่างโทนนะฮะ โทนอิสรภาพนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีการที่จะ โยนหัวก้อยนะฮะว่าใครจะได้วิ่ง track ไหนนะครับ track ที่ได้เปรียบก็คือ track อีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งตรงข้าม เพราะว่าเขาแข่งมาทั้งวันแล้ว แต่นี้เราก็มาดูกัน
เดี๋ยวการไปที่เรียบร้อยแต่เยอะย่ำนะครับเคลียร์ track ย่ำไปนะครับ มันจะเป็นไม่ต้องเดินมาแล้วนะครับเคลียร์ track ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สายยาแค่การไปที่เรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งครับตัวอิสรภาพบ้างครับ มีการเปิดหน้ายางนะครับ เซนเตอร์นะครับ
ตอนนี้อยู่ในสถานะที่ผมอ้างว้างมากๆผมรู้สึกแบบว่า ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้ผมกับตากล้องทองดีอยู่ด้วยกันที่จะรอถ่าย แต่เราจะมาลุ้นกันว่าบทสรุปจะเป็นยังไง ตามความจริงเขาจะวิ่งตอนสองทุ่มตอนนี้ลากมาจะสามทุ่มแล้วยังไม่ได้วิ่งกัน
ที่ขัดแย้ง สั่งน้ำทองเขาพังเขาเลยให้กินประจำ แล้วเขาขอแก้แต่อันนี้เขาเขาก็ตัดปัญหาเขาแก้สัตว์ยังไม่ได้วิ่งเออไม่ได้วิ่งอันนี้เขาไม่อยากมีปัญหาไม่อยากทะเลาะ
ผมไม่สามารถเปิดเผยคลิปนี้ให้ทุกๆคนได้ดูแบบเต็มๆนะครับผมให้ดูแค่นี้นะครับเท่าที่ผมให้ดูได้นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ในวงการเขาขอมานะครับจะได้ไม่ต้องมีดราม่าต่อความยาวสาวความยืดกันไปนะครับเอาง่ายๆนะครับผมจะสรุปให้ฟังนะครับช่างโทนตอนที่ test run ตอนแรกใช่ไหมฮะที่เราเห็นกันนั่นแหละรถเขาพังรถเขาไม่ดีนะครับรถเขาเกิดการสึกหรอนะครับเอาง่ายๆคือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับทำให้จำเป็นต้องถอนตัวนะครับไม่ได้แข่งขันกันนะครับ
อันนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะน่าจะรู้กันแล้วนะแค่นี้แหละง่ายๆเลทเวลามาตั้งขนาดนี้
ทุกคนฟังดีๆนะครับ
ไปไป
ทั้งฝั่งสจร้อยเก้า
แล้วก็ฝั่งช่างโทนอิสรภาพหรือว่าโทนบางแคฟังนะครับ วันนี้การแข่งขันของเราเนี่ย นะครับได้ติดมัดจำกันไปที่เรียบร้อยนะครับลงหลักปักฐานว่าจะแข่งขันวันนี้วันที่เรียบร้อยแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับรถของฝั่งช่างโทนนะครับ มีปัญหา ทำให้ ไม่สามารถทำการแข่งขันในวันนี้ได้นะครับก็เป็นฝ่ายให้สจร้อยเก้านะครับกินเงินมัดจำไปแล้วเดี๋ยวสจร้อยเก้าจะขออนุญาตวิ่งโชว์ถูกต้องไหมครับ นะครับ ตามนี้นะครับตามนี้นะครับขอเสียงตบมือให้กับสจร้อยเก้าครับขอเสียงตบมือสำหรับสปิริตของช่างโทนอิสรภาพครับ
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
นะครับให้กำลังใจทั้งคู่นะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้ววิ่งได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อ่ะอ่าสจสจมาหาพี่ก่อนไอ้โทนอิสรภาพมาหาพี่ก่อนโทน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินมาเดินมา
ไม่เป็นไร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 ช่างโทนไม่เป็นไร ช่างโทนแต่กับร้องไห้นะฮะไม่ได้วิ่งครับช่างโทนร้องไห้เลยนะ ไม่เป็นไร
นะครับก็คนแพ้ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับคนแพ้ก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าวันนี้จะแพ้แบบไหนก็คือแพ้แพ้ในรูปแบบแข่งขันก็คือแพ้แพ้ในรูปแบบแพ้ฟาวก็คือแพ้ นะครับยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีให้กับสจร้อยเก้าด้วยครับ
มันคือพี่น้องกันนะครับนะจับมือกันนะครับวันหน้ามึงเป็นพี่น้องกันแน่นอนนะพูดแค่นี้เลยมึงจะทะเลาะกันยังไงสุดท้ายมันก็อยู่ในแท็กอยู่ดีนะครับเอาว่าวันนี้อยากให้จับมือกันสักนิดได้ไหม เอาเป็นเกียรติให้หน่อย
เอางี้นะพี่ผมผมทำผิดอะไรผมขอโทษนะถ้าก้าวร้าวอะไรขอโทษนะครับขอโทษนะขอโทษนะครับผมขอโทษนะ
เป็นสื่อเป็นพยาน
ตรงนี้เลย
นะครับ
เป็นกลางนะเป็นกลางกับน้องทั้งสองคน
ผมไม่รู้หรอกว่าสจจะเป็นยังไงผมไม่รู้หรอกว่าโทนจะเป็นยังไงแต่วันนี้เขาสองคน
ทำดีที่สุดแล้ว
ขอโทษซึ่งกันและกันนะครับสิ่งเดียวที่ผมอยากเห็นเลยครับคือการลดทิฐิของตัวเองแล้วให้อภัยซึ่งกันและกันขอเสียงตบมือให้กับทั้งคู่เลยครับ
คู่ครับน้อง น้องสองคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มือกันจับมือกันหาเครื่อง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่น้องกันนะสายรถเครื่องสายรถเครื่องสายรถซิ่งขอให้รักกันนะ
ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันเออ
นักกีฬาเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มีโอกาสไว้ว่ากันใหม่
นะมีเป็นพี่น้องกันสำหรับวงการพระเครื่องนะไอ้ไม่ใช่วงการรถซิ่งกูก็รถติดพระเครื่อง รถซิ่งพี่น้องกันทุกคนนะครับเนี่ยเนี่ยติดตามมาตั้งแต่ตั้งแต่ไปโจทย์กันทุกวันนี้เป็นเพื่อนกัน
จะร้องเหรอจะร้องเหรอ
โอเคโอเคครับขอบคุณด้วยขอบคุณทั้งสอง
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้ด้วย ทุกคนด้วยนะครับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แข่งรถต่อครับแข่งรถต่อขอบคุณน้องๆครับทั้งสองทีมครับขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากไม่เป็นไรสจ จบนะใช่ไหมรู้เรื่อง
จบแล้วครับ
ตัวกีเป็นเจ้าพักของสิบสาม ใหญ่รับได้เข้ามานะครับตรงกลางนะครับระวังด้วยครับอันตรายนะครับรถเร็วมากนะครับ
รถคันนี้วิ่งเท่าไหร่มาดูกันหกเก้า สองร้อยหนึ่งเมตร สี่ร้อยไหลสิบเอ็ด สาม ได้อยู่
และที่พีคไปมากกว่านั้นนะครับมีคลิปหลุดนะฮะเรียกได้ว่าคลิปหลุดได้ไหมของสองจหนึ่งร้อยเก้านะครับที่เขาทำคลิปออกมาประมาณว่าสัมภาษณ์สจหนึ่งร้อยเก้าประมาณนี้ครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าทำไมทำแบบนี้นะครับมันไม่เหมาะสมเอาซะเลยนะครับเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับมวยไม่ได้ต่อยไก่ไม่ได้ตีวัวไม่ได้ชนรถไม่ได้แข่งเท่ากับยังไม่มีผลแพ้หรือชนะครับเอาง่ายๆนะครับมันดูไม่เหมาะสมนะครับหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับรถทัวร์คันใหม่ก็มาจอดถึงหน้าบ้านสจหนึ่งร้อยเก้าทันทีนะครับและสุดท้ายเขาจึงได้ทำการขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะครับ
ก็หวังว่าสจหนึ่งร้อยเก้านะครับเขาจะเข้าใจในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับผมเชื่อว่าการที่เขาคิดตรึกตรองวิเคราะห์ให้ดีนะครับก่อนที่จะทำคอนเทนต์นะครับผมเชื่อว่ามันจะส่งผลดีมากกว่าทางลบอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าเขาปรับปรุงตัวได้ครับก็เป็นกำลังใจให้เขานะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่างโทนอิสรภาพนะครับในการแข่งขันในรอบต่อไปนะครับซึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหานี้นะครับเขาจะมีการแก้มือนะครับเป็นการเชงระหว่างสจหนึ่งร้อยเก้ากับช่างโทนนะครับกติกานะครับลึกล้ำกว่านั้นนะฮะคุณต้องประกอบเครื่องเองเอาง่ายๆงานนี้เดือดอย่างแน่นอนนะครับ ประกอบเครื่องเอง แทงเสื้อนั่นนี่นั่นนี่ปาดอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะผมก็ทำไม่เป็นนะฮะหวังว่าคลิปนี้ครับคุณจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับใครที่บอกว่ามาก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาก่อนหนึ่งชั่วโมงเมนด้านล่างและภายในหนึ่งชั่วโมงแรกที่ลงคลิปจริงๆนะครับแคปจอมาคอมเมนต์และแคปจอแล้วเดินมาหาผมไม่ว่าจะที่ไหนผมจะแจกสติกเกอร์แกไม่รอดแน่ให้ทันทีนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับ
นี่มาหาถึงที่ถึงถิ่นนะครับสำหรับคู่กรณีของสจนะฮะ ไม่ใช่สจ number one นะสจร้อยเก้านะ เออนั่นแหละ เป็นข้อพิพาทกันระหว่างสองคนนี้ ผมมองว่าเรื่องมันชักจะบานปลายนะเดี๋ยวฟังจากปากดีกว่าซึ่งทางสจร้อยเก้าเนี่ยเขาก็แบบว่าเออมีความมั่นอกมั่นใจ มีความแบบเต็มร้อยผมต้องชนะอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจครับ โอเคช่างดีครับ มาถึงที่แล้ว มาหาเขาเรียกว่าอะไรไปหามุมแดงมาแล้วอ่าอันนี้มาเจอมุมน้ำเงิน แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมสวัสดีครับ
ครับ
ช่างโทนครับ
ช่างโทน
ครับที่มี
ถนนถนนเลยฮะ
อิสรภาพ
ติดเลย อยู่ใกล้ติดถนนเลยนะฮะเอาง่ายๆผมถามจริงๆเลย
ครับ
ไอ้ทำไมเราถึงไม่พอใจเขา
ก็
แค่นั้นอ่ะ
คือบางคลิปเขาทำคลิปอะไรมากระทบ พวกวงการสองล้อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ ไปติดใจอะไรเขาส่วนตัวนะพี่ก็คือ
จริงเหรอตอนแรกเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็คือก็แชร์คลิปเขาปกติแต่พอดีมันมี
อ่า
คนทำเฟซปลอมขึ้นมา
ครับ
มาโจมตีผมก่อนมาท้าผมแข่งแสนสองแสนถึงล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เป็นผมไม่รู้ว่าเป็นทีมงานทางเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า หรือว่าใครนี่ก็เราเราก็ไม่อยากพลาดพิงกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ที่แน่มีบุคคลที่สาม
อ่าครับ
บุคคลในความมืดใช่ไหมในเงาเขาก็บอกว่าจะจะอยากจะแข่งกับเรา
อ่าครับ ใช่ครับ
เดิมพันได้เลย
ใช่
หนึ่งแสนถึงล้านหนึ่งได้หมดโอ้
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกแบบเหมือนว่าฝั่งนั้นแน่นอนอย่างนี้เหรอในความรู้สึกอะในความรู้สึกส่วนตัว
ผมก็เลยไป โพสต์เฟซ
อ่า
พาเขาแข่งอะไรอย่างงี้
อ่า
ตรงนี้เราก็ใจร้อนไปหน่อยนึงด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ฝากถึงครับถ้าถ้าเราวิ่งกันเรียบร้อยแล้วถึงถึงผมจะแพ้หรือจะชนะนะครับ ก็เราก็ควรที่แยกย้ายทำงานครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
ก็ไม่ซาเวีย
ไม่ซาเวีย
ไม่ซีเลง
ไม่ซีเลงครับ
ซูลิงเด้อ
ซิงส่งไม่เอาครับ
ไปกันใหญ่แล้วพอแล้วพอแล้วโอ้